แมลงวันถูกตอม
วิกฤตน้ำท่วมครั้งนี้ของกินของใช้จำเป็นหลายอย่างขาดตลาด บางอย่างราคาพุ่งสูงเป็นประวัติการณ์ไม่เว้นแม้แต่น้ำดื่มที่หาซื้อไม่ได้ง่ายๆ กรมทรัพยากรน้ำบาดาลสานต่อนโยบายจากรัฐบาลเจาะบ่อบาดาลเปิดจุดบริการน้ำสะอาดทั่วกรุงเทพเพื่อแก้ปัญหาการขาดแคลนน้ำดื่ม น้ำบาดาลดื่มได้หรือไม่ปลอดภัยจริงหรือติดตามกับปราณีตร้อยบางอธิบดีกรมทรัพยากรน้ำบาดาล
สวัสดีครับอธิบดีครับ
สวัสดีค่ะท่าน
สวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีค่
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ะ
ครับ
อธิบดีปราณีตนะฮะนี่มาพร้อมกับ
น้ำบาดาล
ก็เรียกว่าฮะ ผลิตภัณฑ์ของทางกรม
ครับผม ครับผม
นะครับทั้งหมดที่เห็นเราอยู่เนี่ยที่เห็นอยู่เนี่ยน้ำบาดาลหมดเลยนะฮะ
ใช่ครับ เป็นน้ำบาดาล ผลิตจากน้ำบาดาล
ดูนะฮะดูแล้วมันใส
ใส่กิ๊กเหมือนหน้าดิฉันเลย
จริงๆนะฮะ
ส่องส่องฮะ
ค่ะ อ๋อ
ส่องไฟแล้วใสมาก
ครับ
เพียงแต่ว่าอาจจะอยู่ในหลากหลายผลิตภัณฑ์หลากหลายรูปแบบออก
ครับ
หลากหลาย
ไปเท่านั้นเอง
ครับครับ
นี่ก็แบบอยู่ในภาชนะแบบขุ่นนะฮะคือน้ำเหมือนกัน
ครับ ครับผม
น้ำข้างในเหมือนกันใช่ไหมฮะ
ครับผมครับ
ยี่ห้อน้ำบาดาล
ครับ
เป็นน้ำบาดาลแล้วก็ใช้ชื่อเลยว่าน้ำบาดาล
เป็นน้ำบาดาล ครับผม
ทีนี้กรมของท่านอธิบดีเนี่ยในช่วงที่อุทกภัยเนี่ยมีบทบาทในการไปช่วยเหลือไปเยียวยายังไงบ้างฮะ
บทบาทของกรมทรัพยากรน้ำบาดาลเนี่ยได้รับ นโยบายจาก รัฐบาลเนี่ย
ครับ
โดยกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมโดยพระท่านรัฐมนตรีปรีชาเร่งสมบูรณ์สุข
ครับ
มอบนโยบายให้ทางกรมทรัพยากรน้ำบาดาลเนี่ยผลิตน้ำดื่มสะอาด จากแหล่งน้ำบาดาลให้กับประชาชน
อืม
ที่เดือดร้อนจากมหาอุทกภัยครั้งนี้
ครับ
ค่ะ
ครับ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยมีหน่วยผลิตอยู่เนี่ยเกือบ 20 หน่วยในกรุงเทพนะครับ
ฮะ
แล้วก็มีจุดบริการน้ำดื่มสะอาดเนี่ย ทั้งกรุงเทพและรอบๆปริมณฑลเนี่ย86 จุด
โอ้
86 จุดครับ
โอ้
อืม
ไปแจกนี่นะฮะ
ไปแจก
โอ้86 จุด
ติด หมายว่ามีจุดบริการเนี่ย86 จุด
อืม
ก็มีทั้ง ภาชนะบรรจุตามนี้นะครับ
ครับ
ครับ
แล้วก็มีทั้ง ภาชนะที่ใส่ขนาด 1,000 ลิตรหรือ 2,000 ลิตร
อืม
อ๋อให้ผู้ประสบอุทกภัยเนี่ย
เอาภาชนะมาใส่
ครับครับเอา
เอาภาชนะมา
ก็ได้
ภาชนะมาใส่ครับผมครับ
รองเองอ๋อ แต่ถ้ามีอย่างนี้ปุ๊บมาปุ๊บก็แจกไปเลยเอาไปเลยหิ้วไปเลย
ก็ ถ้าไม่มีภาชนะมาใส่ก็ต้องแจกไปเลย
จุดบริการนี่คือไม่ใช่ขายนะฮะ
ครับผม
แจกฟรีเลย
แจกฟรีเลย
แจกฟรีฮะ
มาปุ๊บ นี่คุณแม่คุณจอมขวัญป้ามันก็แบกไปเลย
ครับ ครับครับ
เรียกคุณแม่ว่าป้าเหรอคะ
อ้าว
เรียก
ครับ
ทำไมอ่ะ
คุณพี่สิคะ
ครับ
ให้ไปเลยโอ
ครับผม
เอ้อ
โหเพราะตอนนี้
น่ารักจัง
ยามนี้ก็ยังขาดแคลนนะท่าน
พี่คะช่วย
น้ำ
ครับ
ขอเขาก่อน
ดื่ม
ครับ
ไหมคะที่พี่จะทานเนี่ยค่ะ
เอาขออนุญาตนะครับท่าน
เฮ้ย
ครับ
อธิบดี
ท่าน ดื่มได้ใช่ไหม
ดื่มได้
ดื่มได้ครับผม
โอ้ย
อาจจะเป็นพรีเซนเตอร์ที่หน้าตาไม่ค่อยชักชวนเท่าไหร่นะคะ
โอ้
โอ้รสชาติมันยอดมากเลยซา
เออ น้ำบาดาลดื่มแต่ว่าโดย
ครับ
โอ้จริงเหรอจอช
ส่วนบางส่วนเนี่ยเขาจะคำว่าน้ำบาดาล
อืม
ใช้อาบใช้อะไรนะแต่ว่าดื่มเนี่ยไม่ได้
ครับคือเรียนอย่างนี้นะครับน้ำที่มี ขายในกรุงเทพเนี่ย 3-4 ยี่ห้อดังๆนะ
ฮะ
ก็ผลิตมาจากแหล่งน้ำบาดาลในกรุงเทพ นะครับ
เออ
ซึ่งความลึกตั้ง300 เมตรลงไป ในชั้น
ครับ
นครหลวงและชั้นนนทบุรี
ครับ
อืม
ครับผม ในกรุงเทพนี่มีแหล่งน้ำบาดาลอยู่8ชั้น
อืม
นะครับ 8ชั้น
8 ชั้นเหรอฮะ เออแล้ว
ครับผม
เราเอามาจาก8ชั้นมาความลึก
ความลึกหมายว่าชั้นน้ำบาดาลที่มีให้ในกรุงเทพเนี่ยมีอยู่8ชั้น
ยิ่งเอามาจากชั้นลึกหรือว่าชั้นตื้น
ครับ ครับ
ถึงจะสะอาดฮะหรือว่ามันสะอาดทุกชั้น
มันสะอาดทุกชั้นครับ
เพราะว่าพอเราเอาขึ้นมาพบเนี่ย
อ๋อ
ครับ
เรามา
ครับ
มีขั้นตอนกระบวนการท่านอธิบายได้ไหมฮะว่าเราทำอะไรบ้างขั้นตอน
มี ครับครับ
อ่า
มันเป็นยังไง
ครับ ขั้นตอนกระบวนการในการผลิตน้ำดื่มสะอาด
ตามชาร์ตนี้เลยนะครับ
จากแหล่งน้ำบาดาลนะครับ
อืม
ปัจจุบันที่เรามีหน่วยผลิตอยู่18หน่วยในกรุงเทพและปริมณฑลนะฮะนนทบุรีสมุทรปราการเนี่ย
ครับ ครับ
ก็เอามาจากแหล่งน้ำบาดาล ชั้นนนทบุรีและชั้นนครหลวง
ครับ
อืม
ความลึกก็300 เมตรนะฮะ
โอ
ค่ะ
้
อืม
แต่นี้ ที่เราเอามาจากบ่อบาดาลเนี่ย จะเป็นบ่อเขาเรียกว่าเป็นบ่อทางวิชาการ
ครับ
เป็นเครือข่ายสังเกตการบ่อน้ำบาดาลทางวิชาการ
ครับ
เมื่อเกิดวิกฤตการณ์ อุทกภัยครั้งใหญ่เนี่ยเราก็ปรับจากบ่อวิชาการเนี่ยมาเป็นบ่อผลิต
เออเออ
นะครับ แต่นี้ เราสูบน้ำขึ้นมาแล้วเข้าขั้นตอนการผลิต
ครับตามนี้ใช่ไหมฮะตามที่ท่านเห็นอ๋อ
ก็คือครับตามนี้
อ๋อ
ครับผม
อ๋อ
จริงๆหลายขั้นตอนมากเลยนี่คะ
หลายขั้นตอนนะ
ใช่ไหมคะพักน้ำด้วยแล้วก็เนี่ยค่ะ
ขั้น ครับ
กรองน้ำ
ทำ
ครับ
ฆ่าเชื้อ
ครับครับ
เอ๊ะเดี๋ยวนะคะท่านคือมันต่างกันแค่ที่มาของแหล่งน้ำถูกไหมคะแต่ว่าขั้นตอนการผลิตเป็นน้ำดื่มเนี่ยเหมือนกันกับการใช้น้ำปกติถูกไหมคะ
ครับครับ
อ
อ๋อ๋เพราะฉะนั้นไม่ต้องเป็นห่วงว่าน้ำเข้ามาท่วมกรุงเทพในพื้นที่กรุงเทพและน้ำบาดาลจะสกปรกไม่เกี่ยวเลย
อ
อ๋อไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวครับ
ไม่เกี่ยวเลยปลอดภัยดื่มได้ตลอดเวลา
ครับครับ
อืม
กลับเรียนอย่างนี้ว่าชั้น300 เมตรเนี่ยนะ
ครับ
น้ำที่ คือมันกรองโดยธรรมชาติอยู่แล้วนะ
อืม
จาก300 เมตรเนี่ย
กว่าจะลงไปถึง
กว่าจะลงไปถึงเนี่ยครับผม
ชั้นน้ำบาดาลเนี่ยมันมีการกรองโดยธรรมชาติ
ครับผม
สะอาดอยู่แล้ว
อืม
ครับผมแล้วเราก็
แล้วเราก็เอาขึ้นมา
ครับผมแล้วเราก็เอาขึ้นมาผ่านกระบวนการปรับปรุงคุณภาพน้ำ
อืม
ด้วยระบบ RO Reverse Osmosis นะ
อืม
คือการซึมผ่านเมมเบรน ซึ่งมีขนาดความ ความกรองนะฮะมีขนาด 0.001 ไมครอน ก็ประมาณ1ในแสนของเส้นผมเนี่ย
ละเอียดคือความละเอียดโอ้โห
ขนาดนะ ความละเอียดนะ1 ในแสนของเส้นผม
หนึ่งในแสนของ
ศูนย์จุด เท่าไหร่ฮะ0 0
0.001 ไมครอน
0 0 1 ทศนิยมหลักที่3
ครับผม ครับผม
ค่ะ
โอ
ครับ
้
ซึ่งในภาชนะทั้งหมดค่ะพี่กนกพี่โสพลคือว่าเนี่ยจะบอกไว้หมดเลยนะคะว่าน้ำดื่มสะอาดมาตรฐานองค์การอนามัยโลก
ครับผม
กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
ครับ
คุณโสพลก็ได้ดื่มแล้วคุณจอมขวัญเอาสิดื่มจากแกลลอนนั่นน่ะ
ไม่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 สำคัญไม่ไม่ไม่
อะไรนะ
ดื่มจากแกลลอน
ไม่ไม่
ไม่ให้ดื่มไม่ว่า
นี่
ครับ
แต่อะไรนะ
ดื่มจากแกลลอนเนี่ย
มัน
ได้ใจมันได้ใจ
ดูไม่น่ารัก
ไม่เป็นไรหรอก
มันดูกำยำอ่ะ
อ้าปากมาเดี๋ยวผมถือให้
โอ๊ย เดี๋ยวหัวกันเลย
ได้เลยนะฮะ
ครับครับ
น้ำดื่มนะฮะแล้วก็ ย้ำว่ามีจุดบริการให้สำหรับพี่น้องประชาชนที่ประสบอุทกภัย
จุดบริการ ครับผม
แล้วก็ดื่มได้
ครับผม
นะฮะเรียบร้อยทุกอย่าง
ครับ